สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มาเบิ่งกันเด้อค่ะว่าวันหยุดนี้เปรี้ยวกับพ่อใหญ่จะไปทำกิจกรรมอิหยังกัน พ่อใหญ่ก็เตรียมเช็ดกระจกหน้ารถค่ะ เพื่อความสวยงามในการถ่ายรูปภาพข้างทางค่ะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะพี่น้อง เตรียมตัวกันเลยนะคะ มารับชมวิวสวยๆ กันเลยค่ะ ข้างทางสวยมากเลยนะคะ มีการทำไร่นาสวนเกษตรกรรม แล้วก็มีแม้กระทั่งการเลี้ยงม้า แล้วก็เลี้ยงวัว แล้วก็เลี้ยงแพะ เลี้ยงแกะ แล้วก็เป็นโรงงานเฮ็ดเกี่ยวกับปุ๋ยอะค่ะ ปุ๋ยคอกอิหยังแบบนี้นะคะ แล้วก็มีหลากหลายมากค่ะ เป็นโรงงานเฮ็ดแตงดองก็มี คือข้างทางเป็นอิหยังที่แบบว่าน่าสนใจมากค่ะ ถ้าเปรี้ยวมีเวลาสักนิดนึง เปรี้ยวอยากจะลงไปทุกโรงงานเลยค่ะ เปรี้ยวอยากมีโอกาสกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ สุดยอดมากค่ะ แถบนี้นะคะ
พี่น้อง ข้อยมาถึงแล้วจ้า โอ้ย สวยงามมากเลย ธรรมชาติที่สวยงามนะคะ
เกาะนี้จะเป็นเกาะแบบสวนสาธารณะพื้นบ้าน มาเที่ยวแบบเชิงอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ เขาจะเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้นะคะ ให้เป็นธรรมชาติที่สุดนะคะ เขาจะบ่ตกแต่งอิหยังมากมาย แล้วก็เกาะนี้นะคะ ถูกก่อตั้งมาทั้งหมด เป็นร้านอาหารคอฟฟี่ช็อปแบบเนี้ยค่ะ ได้ 71 ปีแล้วค่ะ แล้วก็เกาะนี้นะคะ จะเป็นอิหยังที่แบบว่าสามารถจัดคอนเสิร์ตได้ บรรจุคนได้ประมาณ 3,400 คนน่ะ เคยจัดคอนเสิร์ตมาแล้วถึง 3-4 ครั้งนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เปรี้ยวออกมาทานข้าวนอกบ้านนะคะ กับคุณลุง เดี๋ยวจะเอาวิวให้ทุกคนดูนะคะว่าวิววันนี้เป็นอย่างไร สวยงามมากเลยค่ะทุกคน เป็นร้านอาหารที่ติดกับป่านะคะ แล้วก็มีภูเขา ต้นไม้สูงเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มาดูนะคะว่าเขาบอกว่าที่นี่อาหารขึ้นชื่อมากเลยนะคะ จะเป็นปลาแซลมอนรมควันนะคะ แล้วก็จะเป็นสกอร์เก้นหรือเปล่าคะเนี่ย เป็นซอสที่ใส่ด้วยครีม แล้วก็มีไข่คาเวียร์นะคะ แล้วก็จะมีต้นหอม แล้วก็ผักชี แล้วก็หอมแดงนะคะ ทานคู่กับโฟยกาเฟนยนะ ทานคู่กับหอม อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นหอมดองนะคะทุกคน แล้วก็มีต้มมันฝรั่งค่ะ แล้วเขาก็จะโรยด้วยผักชีนะคะ บ้านเรานั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน อาหารของคนชาวสวีเดนนะคะ จะเป็นอาหารง่ายๆค่ะ เขาจะทานอาหารตามเทศกาลฤดูกาลนะคะ อร่อยมากค่ะ แล้วอันนี้นะคะเป็นแรกมักกะ แรกมักกะของเขาก็จะเป็นขนมปังนะคะ เขาทำทุกอย่างใหม่ตอนนี้เลยนะคะ แล้วก็เสิร์ฟก็จะมีกุ้งนะคะอยู่ข้างใน แล้วก็จะมีขนมปังเขาก็จะทากับเนยนะคะ แล้วก็มีแตงให้ อันนี้จะเป็นออเดิร์ฟนะคะ แต่ถ้าเป็นเมนูเลยจะหน้าตาจะไม่เป็นแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะเป็นของเปรี้ยวนะคะ เมนูของเปรี้ยว ส่วนอันนั้นเป็นของคุณลุงค่ะ คุณลุงสั่งนะคะ แฮมเบอร์เกอร์มังสวิรัติ แล้วก็มีทอดมันด้วยนะคะ พอยสมอก็เห็นเนี่ยค่ะ ก็ทอดมันธรรมดานะคะ ใส่เกลือด้วยนะคะ <laughs> ใส่เยอะเลยคิดว่าชิมดูสิ อร่อยค่ะ ใช่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเบลไปทานก่อนนะคะบ๊ายบาย
พี่น้องจ๋าเปรียวพ่ออีหยังนี่ เต็มเลยค่ะ โอ้ ดอกของเขาเห็นบ่ค่ะ สวยงามมากเลย ธรรมชาติ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนรู้บ่ว่าเปรียวอยู่ไสพี่น้อง เปรียวขึ้นมาทั้งภูเขาเปียวพี่น้องพุ่นน่ะเปียวปีนขึ้นมาจากทุกคนเห็นข้างหลังบ่ค่ะ จะเป็นหม่องที่เขาเล่นน้ำค่ะ กระโดดน้ำกัน แล้วเขาก็มาตกปลาแล้วก็ เปียวก็ มากินอาหาร อยู่นี่ค่ะ แล้วก็มาถ่ายธรรมชาติของภูเขาที่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเปียวจะให้เบิ่งวิว วิวข้างหลังสวยงามมากเลยค่ะ เขาอนุรักษ์ธรรมชาติแล้วก็เป็น park ให้คนมานั่งเล่นแล้วก็ตากแดดด้วยนะคะ ดูนะคะ ทุกคนเห็นบ่คะ อุ้ยเพื่อจะให้เบิ่งสาหร่ายตรงนี้ก่อนนะคะ ทุกคนเบิ่ง เฟิร์นต้นเฟิร์นมีแบบนี้แล้วก็แบบ เป็นน้อยๆแบบนี้ด้วยนะคะ ทุกคนสวยงามมากเลยค่ะ ขึ้นสลับกันกับก้อนหิน เนี่ยค่ะทุกคน สวยงามมากเลยค่ะ โอ้ ภูเขา <laughs> ทุกคนเปียวไปกินข้าวมาเมื่อกี้ ร้านอาหารตรงนั้นนะคะ แล้วก็ มาถ่ายทำ วิวธรรมชาติสวยๆเนาะค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวไป สวยบ่ค่ะทุกคนเป็นภูเขา นั่นแหละค่ะ โอเคค่ะทุกคน เปียวก็จะเดินกลับไปที่รถแล้วนะคะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งวิวเด้อจ้ะวิวของแม่น้ำสวยสวยพี่น้องจ้าอยู่ข้างหลังเปียวเดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ สวยงามมากเลยค่ะ เป็นวิวแม่น้ำพี่น้องข้อยเห็นผักอันหนึ่งคือผักกระจองบ้านเฮาเดี๋ยวสิให้คุณเจ้าเบิ่งเด้อค่ะ คือผักกระจองบ้านเฮาค่ะพี่น้องค่ะ ข้อยนึกว่าปานผักกระจองบ้านเฮาจะแม่นคือกันคัก พี่น้องว่าคือบ่ เปรี้ยวนึกว่าผักกระจองค่ะทุกคนคือผักกระจองนั่นล่ะค่ะพี่น้องเปรี้ยวสิให้เบิ่งเด้อว่าเปรี้ยวมาเบิ่งอีหยังอยู่แถบนี้พี่น้องจ๋าบรรยากาศก็ดีดีมีร้านอาหารให้เรานั่งกินพร้อมแล้วก็มีวิวให้เราเบิ่งเปรี้ยวมาเที่ยวหม้องนี้ค่ะ นี่เป็นหม้องท่องเที่ยวที่เชิงอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ ก็มีสัตว์ป่ามีหยัง เป็นป่าเก่าแก่ค่ะเขาเก็บอนุรักษ์ธรรมชาติไว้นะคะ นั่นแหละค่ะทุกคนพ่อใหญ่ข่อยเสร็จแล้ว แล้วหม้องนี้ก็คนก็จะมีหม้องคนเดินนะคะแล้วคนกระโดดน้ำเล่นกันอยู่หม้องพุ่นค่ะเนาะนั่นแหละค่ะทุกคน ถึงเวลาแล้วเปรี้ยวไปแล้วนะคะทุกคนบาย <laughs>